ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก B.Y.D. สีเลออซิกลีกหนึ่งนะครับที่เป็นเกมในแมตช์เดย์ที่4ครับวันนี้เราไปกันที่ทะเลหลวงสเตเดียมนะครับเป็นเกมระหว่างสุโขทัย FC เจ้าทินครับรับการมาเยือนของลำพูนวอริเออร์ครับวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับคุณสมยศแดงยวนและผมสุภโชครวมนิ่มครับตรอดูครับวันนี้จะมีประตูเพิ่มหรือว่าจะเสียประตูเพิ่มหรือเปล่านะครับเจ้าทินนอละครับเกมเริ่มครับสุโขทัย f อเจ้าทินครับ อยู่ในชุดสีแดงทั้งชุดนะครับบุกจากขวาไปซ้ายเขียรถเกมก่อนนะครับโค้ชไทย f c นะครับเล่นพลิก,กเข้าไปในเขตโทษลูกนี้เอาพลิกได้ครับแลูกยิงลูกนี้โอ้โห,โ,โ,หโดนต้องออกแรงปัดก้าวการออกไปครับลูกยิงของเอเลียสโอ้โหใจคอทำด้วยอะไรครับเอเลียสเอ็มมาดูเอลครับ <c oughs> ดูครับบอลยาวมาจากทัศนพงศ์บุตรดาร์ก,กัปตันทีมนะครับจากเปิดมาคือสนามแล้วส่งมาให้กับเอเลียสครับ พลิกตัวแล้วกดที่เท้าขวาครับบอลพุ่งดีมากครับชันครับดักได้ครับให้มองมองละวีรอบอลไปหน่อยครับชัยนมพลนาดีแล้วให้จอร์บาจโจเอาละครับนากรอเกตโตจอร์บาจโจโยกหนีทางขวารอเพื่อนเติมครับมาดูซิโยเข่าซ้ายเน่ปบอลเปิดพุ่งพุ่งเข้ามาเป็นชาลีครับครับสกัดข้ามการออกไปดูครับมา เดวิสซิโดเปิดมาแต่ว่าสีสระชาลีครับก็มาถึงก่อนครับมองออกหลังไปได้ครับโอ้โหเป็นโอกาสทัข่ายของเจ้าถิ่นครับลูกนี้แต่ว่าชาลีครับเคลียร์ออกหลังไว้ได้ครับเรียกบอลแล้วครับกลายเป็นตะบูนได้ลุยต่อครับึืนมาทางซ้ายสุริยาปากเลียดเข้ามาแปรจอจอไม่เข้าเด้ยังไงครับลูกนี้กินิพัฒน์เซฟเฉยเลย มาดูลูกของลำพูลครับจังหวะต่อบอลกันสุริยาเปิดมาแล้วเนี่ยครับโอ้โหแปลไม่ดีเองครับอัครพงศ์ผู้พิเศษครับสุริยาเติมเกมมาแล้วก็เปิดด้วยซ้ายมาเนี่ยไม่ถึงแล้วครับสลิงคารและบอลมาถึงอัครพงศ์ผู้พิเศษครับคงไม่ได้ตั้งใจคิดว่าบอลจะมาถึงครับจะแปลแต่ว่าแปลโดนไม่ดีครับออสมานวิเล่ตมอต้าทางซ้ายมีครับ ขึ้นมาลูกนี้เปิดเข้าาชาช์จโอ้โหไม่ได้คะคบระพงเจ้าเก่าโอ้โหวันนี้อกรพงมีโอกาสสองครั้งนะครับโอ้ลูกเปิดของอันดันยอดสังวานครับเปิดผานมหมลด้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายจบไม่ลงเลยครับลำพูนดูครับได้บริกรรเกี่ยและเปิดเข้ามาโอ้เรียวรับยิงกรบพลาดหมดแล้วนะครับคริสเโนราฟาเอลโอ้แลวบอลสุดท้ายมาถึงกระพงพุ่มพิเศษครับแต่ว่ายังดีครับที่มีชวยพลอดทนไปเบียดตรงนั้นทํามดาจังหวะกัน มงของอครพงศ์ด้วยนะครับอันนั้นอันรอสุอิยาเติมดึงคืนมาให้อสอสมานออสมานเล่นกันใกล้ๆแล้วยิงขวาลูกนี้ครับแม่ไม่ตรงกรอบโอ้เล่นกัน3-4จังหวะนะครับของลำพูแล้วก็ได้จบที่มอมาออสมานนะครับหมนไปโดนเท้าครับของสติงขานะครับเปิดเสาแรกนะสกัดครับคืนปเปิดมาใหม่ครับ แต่งทีเปิดคราวนี้มากลางประตูอ่มงลงนี้ครับชลีคราฟโอ้โหหลุดเสาไปนิดเดียวเกมรับของสกคไทยที่พลาดกันบ่อยครับที่สองสามจังหวะแล้วครับแล้วจังหวะนี้ก็เป็นชลีครับที่ได้มงเลยครับดูครับได้มงกดลงพื้นแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบครับชลีคราฟโอ้สลิงคาเนี่ยเบียดแต่อาไม่อยู่ครับชลีครับยังได้มงนะครับแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบนะครับ คารพง์แล้วก็นอนทอยู่มาดูซิโยครับ<อ>เปิดโค้งก็มาโนนชกเอ้าไปบอลว้าบอลไปเข้าทิซ่าเอเลียสมงกลับไปเข้ามือนอนโอ้โหเอเลียสเอมานูเอลดูครับมาดูซิโยเปิดมาแล้วลนอนทออกมาชกเลยครับแล้วบอลไปโดนศีรษะของเอเลียสนะครับกลาเดิโอครับมองไกลแล้วครับยอดลูกนี้เอ้าชาลิคอาวิ่งเลยบอลฟ้องยอาวฟาวครับเอเลียสตามไปเก็บ จะตัวตัวตัวคราวนี้ชาลิครับไม่ให้ผ่านครับโอ้โหดูครับบอลจิ้มไปแล้วก็จะไปเอานะครับของเอเลียสแต่ว่าชาลิครับวิวิ่งดึงเสื้อกำลุกไปเลยนะครับมองมองโลวินข้างหน้ามีออกตัวไปแล้วนะครับนัดทีนัดทีเจอคลาวดิโอปัทถีเปิดเลยครับรับลูกโอ้โหนีนัดออกมาคว้าได้ครับหนึบเลยครับแต่ว่ารับกระชอกครับแต่สุดท้ายตามมาทะคุได้ครับ โอ้โหไม่นั้นนะถึงเลดโมต้านี่ก็มีโอกาสนะครับสุโขไทยทางขวามาตูซิโยสับร้อยเมตรไปแล้วเลี้ยงไปแหมแฟนต้องลุ้นครับบอลมันจะออกสับอีกทีงเสร็จครับโอ้โหเจอมองมองระวินจอดสนิททางได้ดีครับมองมองลวินโอ้โหได้พาบอลมาโดนเบียดไปแต่ว่าลำบูนสวนครับเกมสนุกนะครับเนี่ยอันตันครับอันตัอนันต์ไปเองครับเข้าซ้ายอันตั อันนั้นพ่งแคบยิงเข้าหน้าต่างต้องชมสลิงคานเครับบีบเกมบีบปุ๊บดีครับลูกนี้ไม่ได้หลงเหลี่ยมนะครับดูครับบอลสวนมาครับมองมองและวินครับไหลมาที่อันนั้นยอดสังวานครับเจอสลิงคารไปยืนสกินอยู่ครับแล้วก็บีบทางนะครับไม่ให้พลิกมาได้นะครับแล้วสุดท้ายตัดใจยิงครับแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบครับนี่ก็พาบอลมาก็เกือบออกเหมือนกันนะครับติวซินโยครับนี่แกสับได้ใจตลอดนะครับ มองมองแล้ววินไม่หลงนะครับอ่าผู้สิทบอกมาดงเตะแล้วครับหมดเวลาครับผู้สิทกฤตภูมิศรีเนชานะครับเป่าละวินสุโขทัยเอฟซีกับลำพูนวอริเออร์สยังศูนย์ศูนย์แต่เป็นศูนย์ศูนย์ที่รูปเกมสนุกทีเดียวนะครับลูกนี้ครับไปสาวสองแล้วขึ้นไปมงคโอ้โหโดนครับบอลตกพื้นครับโดนตัดสินใจปัดขราบคานออกไปก่อนบอลฟรีคิกครับแล้วเทคตัวได้มงครับเป็นสิโรดฉัตรทองครับ นี่ครับกระโดดโมมตัวหมงแล้วบอลตกลงพื้นครับมาดูซิโยฝากบาโจจอดซะแล้วครับโอ้โหเจอลาบาชโดชนหงายไปเลยครับโดนไปเหลืองไปนะครับลาบาชโดดูครับนี่ครับให้บอลกับจอดบาโจไปแล้วนะครับแล้ววิ่งจะมาเอาบอลครับวิ่งนำทางมาแต่ว่าลาบาชโดนี่ไปเบียดโดยที่ไม่มีบอลเลยนะครับกุสินให้สัญญาณเลวครับออสมานปาดกูกนีเอาชนแล้ ตรงไปเลยครับโอ้โหเอาละครับทีมเยือนนำแล้วครับโอ้โหฟรีคิกของโมเมอัสมันครับลำพูนนำเลยครับ1-0โมเมอัสมันนาทีที่59นะครับเกือบหนึ่งชั่วโมงครับโอ้โหนี่ยหนึ่งในลูกที่ประตูกลัวที่สุดนะครับนี่ครับเดี๋ยวต้องดูอีกครั้งนลยครับไปโดนผู้เล่นลำพูนหรือเปล่าครับโอ้ไปโดนสลิงคานะครับใช่ครับไปโดนบริเวณอกสลิงคานะครับ เนี่ยครับโอ้โหโดนแขนด้วยครับแล้วบอลเปลี่ยนทางครับจิตพันธ์แสนสุขนี่ไปอีกทางแล้วนะครับเนี่ยครับแล้วกลับมาก็ไม่ทันแล้วนะครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับไม่ถูกอีกเชียร์ยิงมันครับไปไครับตัวตัวโยกเข้าในยิงเลยครับลูกนี้โอ้โหเข้ากรอบก็แต่โดนปัดก้ามขาออกไปจมุดประตูอยู่แล้วเลยครับดูครับจังหวะเจอสุยาไปบังแต่ว่าก็โยกหลบสุยาแล้วกดด้วยซ้ายครับ ได้ดน,โนโม่วงงามซุปเปอร์เซฟได้ครับปัดออกไปได้ครับโอ้ยข้ามการออกไปนิดเดียวครับกระโดดปัดทิติฝากข้างในครับบาจโจบาจโจทิติเข้าเกียร์โทษไปแล้วกับบาจโจให้ไม่ได้ครับออกมาขวาก่อนมาติโอซิโยเปิดพุ่งๆก็ไปปุ๊บลูกนี้โอ้โห,โหเสียไปเลยครับทิติทุกพรครับโอโ้โหตีเสมอได้สำเร็จครับหนึ่งหนึ่งโอ้โหนาที67ครับโอ้โหทิติทุพรครับ โอ้โหดูว่าฝฟาบอลนั้นสะใจเลยนะครับนี่ครับวลดเฮครับอันหกคุณนง์วันเทพสุทินครับบอลมาจากจอนมัโจมาที่มันติุอซิโจแล้วเปิดด้วยเท้าซ้ายแล้ววิ่งโฉบมาหม่งนะครับก่อนที่ทศพลลาเทศจะมาถึงนะครับที่ติดทุงพอนเปิดได้ดีมากครับลูกนี้แล้วต้องชมคนวิ่งมาหม่งครับที่ติดทุงพอด้วยนะครับผมตัวมาถึงก่อนที่ทศพลลาเทศจะถึงนะครับแล้วหนดว่งามจะปัด ปัดไม่ออกครับดูท่าใจใจครับเฮ่ครับิติเติมไปเลยทำดึงประตูไปแล้วชักมัดขอลองหน่อยครับโอ้โหบอลมันพุกลงเพิ่แต่ว่าช้าไปหน่อยแล้วบอลมันมุดด้วยนะครับโอ้โหนี่ต้องถอยไปยิงใหม่นะครับบอลมันจะมุดลงตรงประตูได้เลยครับออสมานจิ้มเข้ามานายกรอบอ้โทษคืนมาออสมานยิงติดบล็อกเสาสอง ยิงซ้ายโอ้โหติดชายผลข้ามขาดครับโอ้โหสุรัตน์โอ้ยิงดูครับออสมมนเปิดมาแล้วดูจังหวะที่มอต้าให้กับวอสมมนใหม่แล้วก็จะเปิดไว้เพื่อแต่ว่าเป็นติดคราดิโอราเอลแลวบอลมาถึงสุรัตน์ครับสุรัตน์ยิงเลยครับนี่ครับไม่ได้จับแต่ว่าปีโดนเท้าซ้ายของชัยพลอดทนครับลาบมาชโดบอลลงอดโดนโอ้ยไปหวดโอ้โหมาชาดโด่นี่ยังไงครับ โดนเหลืองไปแล้วนะครับยังไงครับํารอดนด่โชคดีมากนะครับเนี่ยมาเตือนครับถังโชคดีครับลาปาชโดครับนี่ครับจับบอลแล้วบอลห่างตัวครับแล้วจะไปเตะบอลแต่ว่าโอ้โหอวิชาเดนมาเนี่ยมันจะฉบบอลไปอยู่แล้วนะครับอันนั้นย้ำกลับออกมาทางซ้ายครับวิลเลมโต้าในเขตโทษนะครับวิลเลมโมต้ามองกางในเปิดเลียดลูกนี้ออสมันจับแล้วดีโอ้เหนือเหนือเลยครับออสบันลูกนี้ครับ ลับพูดขึ้นน้ำอีกแล้วครับนาที78โมเมตออสมมนโอ้ยิงแบบเหนือชั้นมากครับลูกนี้ครับดูครับออสมมนได้บอลจากเขาแล้วครับแล้วมาที่อนันต์อนันต์ให้มาที่เรนมอต้าครับเรนมอต้ามองหาเพื่อนแล้วเปิดกลับไปที่ออสมมนจับบอลแล้วก็โอ้โหนี่ตวัดลูกดีเท้าขวาแบบนิ่มๆเลยครับนี่ครับโอ้โหลึกทิศทางนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับเข้าเข้าโคนเสาเลยครับก็ดีด ข้างเท้ด้านนอกเลยครับเนี่ยดูนี่ครับโอ้โหนิวสาไปปิดแล้วนะครับคาร์เดีโอลาฟาเอลครับแต่ครับออสมานไม่ได้ยิงไปฝั่งนี้นะครับไปอีกทางนึงครับโอ้โหแล้วก็พุ่งไปไม่ถึงครับกิตติพันธ์แสนสมนิวสาครับยอดมาโป่งลูกนี้ยังไม่พ้นคาร์เดีโอตวัดโอ้โหมันไม่เข้ากรอบครับจ่ายต่อยิงติดบล็อกเอ็มลาบ้าโป่งสการ์ด้ายังไม่พ้นนะครับทัศนพงษ์ ทัศนพงศ์อยู่ไหนก็บอลยิงส่วนลูกนี้ชนเสาครับโอ้โหยังไม่ได้ประตูที่เสมอครับสุโขทัยเซฟหรือว่าบอลชนเสาครับเดี๋ยวครับลูกฟีครับของเรือสันติประเปิดมาแล้วเนี่ยครับตวัดเข้ามาตรงกลางแล้วชุลมุนกันอยู่นะครับแล้วจังหวะดีดมาเลยเป็นทัศนพงศ์ครับมงยิงแล้วยังไงต่อครับเนี่ยครับโอ้โหเซฟครับโอ้โหเป็นเชียร์พลอดทนครับ ที่ได้เซฟครับโอ้โหยิงมาดีแล้วนะครับแต่ว่านนทวงามดีกว่าครับเซฟไม่ได้ครับกูสินาให้เล่นอ้าวตรงนี้ใบฟาว์ครับเลมาตากระชากจะแหวกสองไปแล้วครับมิเลมาตาเข้าเพยโต้เสียบอลครับยังดีว่าแม่นนะครับลูกนี้เนี่ยดูครับโดนบอลครับลูกนี้ชัดเจนนะครับเตะบอลนะครับดิติวัฒน์ฝ่อยไปถึงสิบหลาแล้วผู้สินก็เป่าหมดเวลาเลยครับ เป็นเกมที่สนุกตื่นเต้นนะครับโชคโชนนะครับที่ทะเลหลวงสเตเดียมวันนี้แล้วก็ชันะตกเป็นของทีมเยือนครับลำบ,บูวลวอลเลเอร์ครับบุกม,มาชนะสุโขทัยเอฟซีสองหนึ่งครับขอบคุณสำหรับการติดตามชมทาง AS เอสเพลย์นะครับดูถูกไม่ดู